สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดปีระกานะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงนะครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกวันนี้นะครับ หรือท่านที่รับชมคลิปผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ รับพลังงานดีๆ รับพลังบวกจากทางผมนะครับ ในทุกๆวันนะครับ สำหรับดวงท่านที่เกิดปีระกาในเดือนพฤษภาคมนะครับ ดวงการงานนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ท่านที่ทำงานประจำนะครับ เป็นบริษัทเอกชน หรือรับราชการนะครับ ในเดือนนี้ทิศเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆนะครับ ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับ จะมีโอกาสดีๆนะครับ เข้ามาให้คุณชื่นอกชื่นใจ ทำให้คุณยิ้ม ทำให้คุณภูมิใจในตัวเองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ชอบผลงานของคุณ ส่งเสริมการทำงานของคุณนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเพิ่มเงินเดือนให้ไปเลยนะครับ ปรับเงินเดือนนะครับ ปรับหน้าที่การงานปรับไปในทางที่ดีขึ้นนะครับผม ปรับในทางที่ดีขึ้นนะครับ ยิ่งเรา เป็นคนดีนะครับ เป็นคนดีนะครับ เป็นคนไม่ได้เห็นแก่ตัว เป็นคนแบบว่า มีแต่คนรักนะนะครับ มีแต่คนชอบนะครับ งานคุณจะยิ่งโดดเด่นในเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นคนดีนะครับ ไม่ได้เป็นคนแบบว่า ทำความดีนะครับ ไม่ได้เป็นคนฝ่ายดีเนี่ยนะครับ อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นพอสมควรนะครับ คิดดีทำดีพูดดีเป็นคนดีสำเร็จครับเดือนนี้ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ โอกาสประสบความสำเร็จสูงเช่นเดียวกันนะครับ ธุรกิจขยับขยายนะครับ ดีไม่ดีสามารถขยายสาขาใหม่นะครับ ผมเพิ่มมานิดนึงนะครับ การขยับขยายธุรกิจเนี่ย คุณต้องศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ นิดนึงนะครับ การสร้าง connection นะครับ การมีพันธมิตร การมีคู่ค้าเข้ามาเนี่ย จะทำให้คุณขยับขยายได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นลองสร้าง connection ใหม่ๆนะครับ การทำธุรกิจนะครับ ไม่รู้จักใครเลยเนี่ยนะครับ ตัวคนเดียวเนี่ย โอกาสสำเร็จเนี่ยมันยากผมบอกไว้ก่อนนะครับ คนที่ตกงานนะครับ กำลังอยากจะหางานทำนะครับ ลองกลับมาพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับ เรียนรู้นะครับ สิ่งที่คุณอยากจะสำเร็จนะครับ เรียนรู้สิ่งที่คุณอยากจะเก่งนะครับ แล้วลุยสมัครงานได้เลยนะครับ โอกาสได้งานค่อนข้างสูงในเดือนนี้นะครับ เตรียมตัวมาดีๆนะครับ อ่อนน้อมถ่อมตนอย่าทะนงตนให้มากนะครับ ได้งานสูงมากๆในเดือนนี้นะครับ ส่วนดวงการเงินนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ เรียกได้ว่าเงินไหลกองทองไหลมาเลยนะครับ เงินเข้าเยอะมากนะครับ ทั้งงานหลักงานเสริมนะครับ เงินที่มีคนหยิบยืมคุณไปก่อนหน้านี้ก็จะได้รับคืนนะครับ บางคนเนี่ยกู้เงินจากแบงค์เพื่อไปไปต่อยอดเนาะไปทำธุรกิจเนี่ยนะครับ โอกาสอนุมัติก็สูงนะครับ มีโชคลาภเข้ามาให้คุณชื่นอกชื่นใจให้คุณยิ้มได้พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นคนดีแล้วกันนะ ผมใช้คำว่าเป็นคนดีนะครับ คนที่สะสมบุญมาพอสมควรนะครับ คิดดีทำดีพูดดี เดือนนี้โชคลาภเข้ามาเยอะมากๆนะครับ กลับมาตอบแทนคุณแล้ว ส่วนดวงความรักนะครับ คนโสดโอยิ้มได้นะครับ เดือนนี้ยิ้มได้ มีความรักดีๆเข้ามานะครับ โอแบบ ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยดีไม่ดีก็มีเขาเรียกว่าน่าจะมีคนพามานะครับ เพราะสื่อแม่สื่อนะครับ เจอคนรู้จักที่ทำงานนี่แหละนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนไกลตัว เป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขานะครับ แต่จะเป็นความรักทำให้คุณมีความสุขนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ แต่งงานแล้วนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะครับ โอกาสมีลูกมีหลานนะครับ มีความสุขนะครับ ลูกที่ได้มาเนี่ยจะเป็นลูกที่กตัญญูนะครับ จะเป็นลูกที่ทำให้เติมเต็มครอบครัวเราเนี่ยให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสุขภาพพลานามัยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ คนที่เจ็บป่วยออดออดแอดแอดก่อนหน้านี้นะครับ เดือนนี้คุณก็อาจจะเจอหมอดีนะครับ คุณอาจจะเจอคนที่ทำให้คุณชี้ทางสว่างเนี่ยนะครับ ทำให้คุณหายได้นะครับ ทำให้คุณแข็งแรงนะครับ หรือดีไม่ดีก็หายเลยนะครับ ใช้ชีวิตนะครับ อย่าประมาทนะครับ แม้ว่าดวงเราจะดีแค่ไหนนะครับ การใช้ชีวิตไม่ประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับผม แน่นอนนะครับ เหมือนที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับ ไม่ว่าเราจะดวงดีแค่ไหนนะครับ ไม่ว่าเราจะรู้สึกไม่ดีแค่ไหนนะครับ การที่เราสะสมบุญนะครับ ตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณนะครับ ผมเชื่อว่าเราเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับ ดวงดีอยู่แล้วจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก หากเรารู้สึกติดติดขัดขัดจะมีคนหยิบยื่นมือนะครับ มาช่วยเหลือคุณและทำให้คุณผ่านพ้นมันไปได้นะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ หลายคนถามผมมาว่าทำบุญทำอย่างไรนะครับ ผมให้นิยามง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณทำแล้วมีความสุขนั่นแหละคือบุญเกิดนะครับ ทำแล้วคุณรู้สึกแบบมันมันอิ่มใจอ่ะ มันเตมันเต็มอ่ะ รู้สึกดีอ่ะที่ได้ช่วยเหลือคนนี้ รู้สึกดีอ่ะที่ให้คนนี้ รู้สึกดีที่แบบไปให้คำปรึกษาคนนี้แล้วเขาแบบว่า เขาปลดล็อกอ่ะ อันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ลองดูนะนะครับ ทำสิ่งที่คุณรู้สึกแหละว่าคุณรู้สึกดีนะครับ ถ้าทำแล้วคุณไม่ไม่สบายใจอันเนี้ยน่าจะไม่ใช่บุญนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขออำนวยอวยชัยนะครับ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะครับ อวยพรนะครับ ให้คุณเนี่ยร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน ร้อยล้านพันล้านนะครับ ภายใน สาม วัน เจ็ด วันนะครับ ที่สำคัญนะครับ สุขภาพร่างกายคุณและครอบครัว แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ การมีสุขภาพที่ดีก็จะทำอะไรได้หลายๆอย่าง ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังตามที่คุณปรารถนาทุกประการนะครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ